สบายดีป้าลุง
สบายดีป่ะลุง
นางมางามแน่สบายดีป้าลุง
สบายดีพี่น้อง
สบายดีพี่น้อง
ตัวเองนั่นแหละบอกป่าลุงแม่ก็บอกพี่น้อง
มาพี่น้อง
มะม่วงเลย
กินข้าวแลงพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
มาวินมา
เบิดมื้อบ่ได้ถ่ายคลิปพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปทางใดพี่น้องเอ้ย
ไปเห็ดเวียกซอยพระเจ้าของผู้ชาย
ไปเฮ็ดเวียกสังฆทานก็บ่ได้ถ่ายพี่น้องเอ้ยในข้างเรือนนี่แหละมื้ออื่นก็ เวียกอีกแล้วเด้พี่น้องสังฆทานคือเก่าพี่น้อง มาพี่น้อง หาม หามทูเนี่ย
คุณย่าปลาลุงไงลูก
ทู โอ้ยก้ม <laughs> ท
แนวกินกับสิมีพี่น้องอาหารแซ่บ
ู
สบาย
ได้มาเลย
สบายดีป่ะลุง
ก็บอกเอามาให้เบิ่งเลยแนวกิน
ห้ามสิตัก ห้ามสิตักห้ามสิตัก น่ะ ผัดกะเพราหมู
เอ้ย เร็วมังกี้
ผัดกะเพราหมูแล้วก็ไข่ดาวพี่น้อง
บ่แม่นหมูสับบ่แม่นหมูสับเด้อพี่น้อง หมูชิ้น
โต โต กินแล้วนะอยากหูรสชาติอ่ะ
แซ่บ
เป็นแนวใด
สบายดี
มาได้วิน ขนาดข้าวเจ้าน้ำบักละลายนี่มา
โอ้ยมามามาพอป้อนเบิ่ง
เว้ย
เอา
เอามาเค้ก
ใส่ข้าวนี่ตี กับข้าวหมูใส่มะถั่วพี่น้อง ให้มาแล้วไปเบิ่งดูลูก
มาใจเฮาเว้ย
เอาไปน้ำจับ
มาจ้ะ แม่
โย่ให้สิพาว่าหมุนแท้
ต้องว่ากับไก่
กินข้าว
กับม้ากับบ่ให้ออกไปเว่าน้ำมัน มันเห่าโจร
กับคนเด็ก อีกคนเด็ก กับคนเด็ก
วินอันทันท้ายหน่อยวิน
อย่าไป
บอกเอา
มามา
อ้ำอ้ำ
ไปเตะบานเตะบาน
ไปเตะบ้านถูก บ้านบักลาอยู่ไหน
เตะตุ่มไป
อยู่ไหน จอมป่วนเนาะ มาเด้อพี่น้องกินข้าวแลง
บ่แม่น
มาเด้อป้าลุงกินข้าวแลง
มาเด้อ ปลาลุง กินข้าวแลงเด้อปลาลุง
ไอ้วินไปใส่ป่ะ วิน มึงบอกกินกี่เดือนเนี่ย ฮะ กินเถอะไปใส่ค่ะ
ข้าวใหญ่เพราะไข่
โอ้
อืมอืม
ไข่ดิบ
ก็นี่
ไข่ดิบ
ไข่ดิบอยากกินที่
กินตัวเก่าร้อยเนี่ย
บอก
ตบมือตบมือ กินตัวเก่าร้อยน่ะนะมันจังซุก เผ็ดซุกให้อยู่นะ กินโลดไข่เรื่องไม่ต้องใช่
บอก อยากกินไข่ขาว
มันจะมีวิตามินไข่เหลืองนะ
ไข่ขาวเด้
นี่คือความของบะทอไข่เหลือง
เอาเด็ก
ตั้งไข่เหลืองนะฮะ ไอ้ เอาหมอหุงข้าวมาหน่อยไอ้ อ้าวตบมือตบมือตบมือชมเชย
เก่ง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  เก่งเก่ง
ดูเด็กก็มือสู้เลย กับมือลาย
ตบมือชมเชยแต่ว่ามันเก่ง มันกินข้าวมันบอกคือเอ่ย เอ่ยบอกกินข้าว
ขอแน่ อิ่มแล้วแล้วก็นอนใหญ่อุ่มเกลือ
กินข้าวนี่นะ
เอีย
ขอจะพอแล้วมากิน ว่าใส่ข้าวมาใส่ เบิดเลย วิน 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 อยู่ไสเดี๋ยวนี้ ฮะ เฮ็ดหยังอยู่ ข้าจะเล่นโทรศัพท์นะ ไปเอาหม้อหุงข้าวมาให้แม่พู
อยากกินข้าวเจ้า
เนาะ บ่มากกะยังใส่สิกินของมึงนี่แหละมึงบ่กินกัน
ยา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 
เดี๋ยวกันน้องเดี๋ยวกันน้อง
โอ้โอ้โอ้ยขวดจะป้าขาวโอ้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 ตายตาย เอาเอาเอา
นั่นแหละ เก้านั่นแหละมาเห็ดหอย
เจ้านี่คือดื้อแต่เจ้านี่ กินข้าวนี่เจ้านี่ มัม
มันเก้านั่น
เจ้านี่ดื้อเลย
พยาเอื้อนั่น
โอ้ โอ้เป็นไงแล้วแบบ มาซื้อภูมิมาบ้านภู อยู่บ้านอยู่พื้นเดี๋ยว
กินไข่น้ำ
เดี๋ยวมาบ้านได้
ไข่ขาวนั่นนะ
กินไข่ข้าวน้ำ เพราะ ที่เขาแหละ ยังไง
กินลูก เอาขาวข้ามยังไงมันยังไงไว้
บ่
เอามาเถอะนะ บวงมันเจ้า มันสิถือหัวเจ้าเลยบวง บ่วงเพชรใด
มา
มันเอาตาของเจ้าเห็นไหม
บัวแค่จะข้างแค่ไม่อยากกินแค่
มาซื้อมาบ้านนะ เดี๋ยวไปบ้านก้อนพอ
มากินข้าว มากินข้าวนะเรา
สบายดีป่ะลุง
มากินข้าวนี่
เพิ่งใช้มากินนะ
มันฮ้อน
เบิ้งเบิ้งมาทำนะ
บ่บ่บ่
มา
บ่ให้เบิ่งกล้องอีแม่ กับพ่อกับบักงำ
เอามามา
ไข่เนี่ย
เอา
โอ้ยขวดแบบนี้เลย อย่าพาน้องไปเล่น ของโต้งพาน้องไปเล่นกล้องเนาะ น้องก็จะไปนั่งนั่ง
แก ไป แกไปแกไป แกไป
กันน้องนี่กันน้องน้องลมเจ็บนะ
แต่ละมุนวุ่นวายเหลือเกิน
แล้วกันนะ
ปวดโอ้เด็กหน่อยสองตัวน่าน้องสิเห็ดนะ
ยินเจอ
ได้น้องได้ ไม่อุ้มก็ได้ ได้สิพาน้องล้มลุกลุกอย่าให้
นี่ก็น้องไปกินข้าวให้ปะ
ตัวเองน่ะบ่ได้แห้งสามหัวน้องนี่จะอุ้มน้อง
มีแซ่ตับหรือไร
แม่อีพ่อเหี้ย
ผู้ไปทูทางหน้าผู้ไปผู้ไปทูทางผู้
มาถูหญ้าปลาลุงมา
ไปทูหญ้าทางผู้ไป
ถูหญ้าปลาลุง
ไป
อย่าไปเดี๋ยวไปลง
โยโตน้ำติ
ไป แซ่บพี่น้องเอ้ยดนๆกินเทื่อนึงได้ผัดกะเพรากัน
มันยังไง นอน
มาพี่น้องไข่ดาวนะเบิดเลยโอ้บ่พอกันซ้ำ สิไปดาวใหม่แล้วก็เป็นอันนี้ พอคลิปหน้าพี่น้องเอ้ยบ๊ายบายผู้ ถอยย่างนำเลย